ไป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  ทุกคน คอนโดห้องกว้างใจกลางเมืองเหมาะสำหรับสายอีทสายเที่ยว เช่าอยู่ก็สบายกระเป๋า แถมยังลงทุนก็คุ้มค่าที่กาแลทองเลย ไปดูกัน สวัสดีค่ะ น้ำ Perfect Home นะคะ และตอนนี้น้ำก็อยู่ที่กาแลทองทาวเวอร์ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ช้างคลานนะคะ แล้วก็ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มากมายเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแถวที่นักท่องเที่ยวพลุกพล่านค่ะไม่ว่าจะเป็นไนท์บาซ่านะคะ ถนนท่าแพ แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองสะดวกมากเลยค่ะ ที่กาแลทองที่นี่นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจะมีลิฟต์นะคะ กล้อง ซี ซี ที วี ระบบรักษาความปลอดภัย มีลานจอดรถนะคะ ทั้งในร่มนะคะ แล้วก็กลางแจ้งด้วยค่ะ และที่น้ำนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนล็อบบี้นะคะ ก็จะมีทั้งนิตินะคะ มีให้บริการตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทนะคะ นี่ถ้าไม่อยากออกไปข้างนอกก็ใช้บริการที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่เขานะคะ ให้สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ และถ้าใครเบื่อๆนะคะ อยากออกไปข้างนอกก็เดินทางสะดวกง่ายมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าใครอยากเห็นห้องเรานะคะ ว่าเป็นยังไง เตรียมตัวรับชมได้เลยค่ะ ตามมาได้เลย อยู่ในห้องแล้วค่ะ ถึงแล้วชั้นเจ็ดของเราวันนี้ก็มาชมห้อง แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกัน โซนแรกที่เห็นเลยคือแบบว้าวซ่ามาก คือตรงนี้ค่ะ โซนครัวนะคะ สามารถเต้นรำทำแกงได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซน เอ่อ เป็นโซนครัวที่เป็นรูปตัว L นะคะ แล้วก็เสริมบาร์เข้ามาค่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกให้เสียเวลา มีบาร์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ แถมยังมีไฟนะคะ เพื่อได้ feel ค่ะ เวลานั่ง drink นะคะ กับเพื่อนได้เลย มาดูกันที่โซนนี้นะคะ ชอบมากก็คือเนี่ยเขาจะให้ฮูดูดควันมา ก็คือจะทำอะไรไหม้ก็ควันก็ดูดขึ้นไปหมดเลยค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะก็มีเตาไฟฟ้าแบบฝังมาให้สี่หัว แถมยังมีตู้อบค่ะ ตู้อบขนมนะคะ ใครชอบทำเบเกอรี่เบเกอร์ใจก็ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเราทำไม่ได้นะคะ ถ้าทำแล้วน่าจะระเบิดเนาะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ข้างบนก็มีที่เก็บของมาให้เยอะมากนะคะ เป็นที่เก็บของแบบ built-in แถมยังตรงเนี้ยค่ะทุกคนก็ที่เก็บของใดๆนะคะ ใครมีของเยอะก็เก็บได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าครัวจะรกค่ะ มาตรงนี้ค่ะทุกคน ที่ล้างผักล้างจาน อุ๊ย <laughs> มีสองหลุมนะคะ ตรงนี้จะเป็นเผื่อแบบว่าเออเราล้างผักตรงนี้ก็เอาวางไว้ น้ำก็จะไหลลงไปเหมือนกับว่าเราพักให้น้ำมาสะเด็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานหรือว่าเป็นพวกผักอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็ ตู้เย็นก็วางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ใกล้ๆกัน เหมาะมากนะคะ จะหยิบจับอะไรก็ตรงนี้แล้วก็หันมาทำตรงนี้ได้เลยค่ะ แถมยังมีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ก็เฟอร์นิเจอร์ก็ที่เห็นนี่ก็คือให้ไปเลยจ้าคุ้มมากอ่ะตรงนี้นิดนึง ทำอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เสิร์ฟตรงนี้ได้เลยนะคะ มีเก้าอี้บาร์ให้นะคะสองตัวปังไหมเลิศถ้าได้อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะต้องชอบมากแน่ๆ เพราะว่าที่เนี่ยคือห้องกว้างมาก และที่สำคัญเลยก็คือมีวิวที่สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะไปชมไปกันเลยโอ้พัง <laughs> พังแล้ว ไปกันค่ะโซนเราไปดูโซนครัวเสร็จแล้วโซนถัดไปต้องเป็นอะไรคะ อะไรเอ่ย โซนรับประทานอาหารค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะถึงโซนรับประทานอาหารเราต้องผ่านโซนนี้ก่อนนะคะ เป็นโซน อะไรดี เป็นที่เก็บของนะทุกคนสามารถจะทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้อยู่อาศัยเนาะจะทำเป็นชั้นวางของที่เก็บของสะสม หรือว่าจะเป็นหิ้งพระก็ได้นะทุกคนนี่ ตรงนี้นะคะ มีชั้นห้าหกชั้นเลยนะคะ จะเก็บอะไรก็แล้วแต่เลยอ่าไปกันต่อ นี่ค่ะ อยู่คนเดียวแต่มีเก้าอี้สี่ตัวนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ ให้โต๊ะรับประทานอาหารแบบสี่ที่นั่งนะคะ ทุกคนก็จะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้มากินข้าวนะคะ ได้โชว์ฝีมือเป็นมาสเตอร์เชฟก็ยังได้นะคะ นี่เลยกินข้าวรับประทานอาหารไปปุ๊บเนี่ย ก็มองออกไปเห็นวิวข้างนอกค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นกระจกใสเป็นบานเลื่อนนี่ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าอยากเปิดรับลมนะคะ ไม่เปิดแอร์ก็เปิดออกไปเลย นี่ แล้วก็ปิดเป็นมุ้งลวดแทนถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ เผื่อยุงเผื่ออะไรบินเข้ามา แต่ถ้าไม่ซีเรียสนะคะ อยากให้บริจาคเลือดก็ให้ยุงเข้ามาได้เลย ก็ไม่ต้องเปิดนะเออไม่ต้องปิดก็รับลมเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าแดดมันเข้ามาแรงเกินเนี่ย ก็ปิดผ้าม่านแบบนี้ค่ะ เห็นไหมให้มาครบจบเลยนะคะ อันนี้คือโซนรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซน living room ตรงนี้ กว้างไหมคะ ดูทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เพดานนะคือสูงมากทำให้รู้สึกว่าห้องเนี่ยโล่งโปร่งนะคะ และที่สำคัญเลย มีโซฟามาให้สองตัวสามารถนั่งได้ สี่ถึงห้า คนนะคะ นั่งดูทีวี Netflix ตรงนี้ได้เลย มีพัดลมเพดานให้นะคะ อีกตัวหนึ่งด้วย ไม่ต้องเปิดแอร์ก็เปิดพัดลมก็ได้ส่วนใหญ่นะคะ แบบคอนโดหลายๆที่ไม่มีพัดลมให้ที่นี่มีพัดลมให้นะ ต่อไปตรงนี้ ทีวีทีใจนะคะ ก็ให้มาแบบจอใหญ่จุกๆ พร้อมกับที่เก็บของข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ จะเล่นวิดีโอเกมตรงนี้ก็ยังได้อะลืมลืมนี่ เข้าห้องมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนครัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะ ไปดูห้องน้ำกัน โอ้โห ว้าวซ่ามากทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งสามารถแบบแขกไปใครมาก็ให้ห้องน้ำตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมเนาะ ก็มีซิงค์นะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ อาบน้ำตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ แปรงฟันล้างหน้าแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกแห้งนะคะ เพื่อที่ว่า ให้ไม่ให้มันเลอะเนาะ ความจริงก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนเราเข้าห้องน้ำเราก็เข้าคนเดียวเนาะ มีใครเข้าห้องน้ำสองคน <laughs> ไม่มีค่ะ เราต้องเข้าห้องน้ำคนเดียวนะทุกคน ไปต่อนะคะ โซนนี้นำเสนอมาก เดี๋ยวก่อน ตรงนี้นะคะ โซน living room ก็คือจะมีแอร์มาให้เลยหนึ่งตัวตรงนี้นะคะ ก็คือแอร์เย็นฉ่ำไปทั้งห้องค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรอะออฟฟิศใช่ไหมคะ เป็นโซนออฟฟิศแบบกั้นให้นะคะ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราจะปิดประตูให้ดู นี่นะคะ เป็นประตูแบบบานเลื่อนนะคะ แต่เป็นสีขาวให้ความมินิมอลมากเลยนะคะ มินิใจ ก็เป็นโซนออฟฟิศเล็กๆค่ะ ใครที่แบบอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับแฟน หรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในห้องนี้นะคะ อยากทำงานเงียบๆก็มาที่ตรงนี้ได้เลย ก็จะมีชั้นวางของตรงนี้ ซึ่งชอบมากๆค่ะทุกคน สามารถวางของได้นะคะ ของจุกจิก เวลาเราไว้ทำงานนะคะ วางตรงนี้เนาะ ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็วางของไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยจ้ะ ไปกันต่อ ห้องนี้ก็เหมือนตรงโซนรับประทานอาหารเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะมีวิวนะคะ ออกมองไปข้างนอกได้ ก็คือจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะคะ เป็นกระจก แล้วก็คอนเซปต์เดิมค่ะ มีมุ้งลวดให้กันแมลงเนาะ ก็สามารถนะคะ แบบเรานั่งทำงานอยู่ ก็แบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็ออกมายืดเส้นยืดสายตรงนี้ได้เลย นี่ทุกคน ก็เอาผ้ามาตากตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งแดดตรงนี้ส่องถึงแล้วก็ค่อนข้างแรงเลยค่ะ นี่ และอีกโซนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะอ่ะ เป็นโซนที่แบบว่า นั่งคิดนั่งพักใจตรงนี้ค่ะ เวลาคิดมากก็มานั่งตรงนี้นั่งมองฟ้ามองนกมองอะไรก็มองไปนะคะ ก็เวลาเพื่อนมามานั่งชิลๆปิ้งย่างหมูกระทะตรงนี้ได้ค่ะ นั่งพูดคุยกัน ซึ่งได้บรรยากาศมาก เผื่อใครที่แบบเออไม่อยากอยู่ในห้องแล้วอยากได้บรรยากาศอยากได้ลมเย็นๆก็นั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แถมยังมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะตรงนี้ใช่หรือเปล่า ใช่ด้วยค่ะ เป็นปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ ใครที่แบบจะกินหมูกระทะยามเย็นก็ตรงนี้ได้เลยจ้ะ ไปต่อค่ะ โซนแรกนะคะ เรา present ไปครบแล้วนะคะอ่ะทุกคน stop ก่อนนะคะ จะให้ทุกคนดูมุมกว้างตรงนี้เห็นไหม มองจากห้องทำงานก็คือตรงนี้คือกว้างมากๆนะคะ ห้องเนี่ยแปดสิบสองตารางเมตรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนห้องนอนกันเถอะไป ระหว่างทางเข้าห้องนอนก็รู้สึกแบบพรีเมียมมากๆนะคะ ประตูสู่ห้องนอนของเรานี่เป็นทางเดินอ่ะเปิดเข้ามาแล้วปุ๊บ เชิญค่ะพี่ตากล้องเข้ามาก่อน นี่เลย ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแบบส่วนตัวเลยนะคะ เป็น Master Bedroom เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนตรงนี้นี่เป็นเตียงนอนนะคะ น่าจะ Queen Size นะคะทุกคนสามารถนอนได้สองคนเลย และตรงนี้คือเป็นพื้นที่กว้างนะคะ อเนกประสงค์มากจะใช้ทำอะไรก็ได้นะทุกคน อาจจะแบบไว้วางของหรืออาจจะแบบโยคะตรงนี้ออกกำลังกายตรงนี้ก็ยังได้เพราะว่าเขามีกระจกให้ด้วยนะคะทุกคน ตอนแรกอ่ะคือน้ำเกือบจะเดินเข้าไปละ แต่ไม่ได้นะคะมันเป็นกระจก มันทำให้ห้องอ่ะดูกว้างขึ้นอีกนะคะ คนคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะคะ ก็คือมีแสงลอดส่องทั้งวันนะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นโทนสีขาว ให้ความรู้สึกที่กว้างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งมีแสงด้วยเนี่ย ส่องเข้ามาทั้งวันก็ยิ่งให้ความรู้สึกกว้างไปอีกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู รับลมชมวิวตรงนี้ แล้วก็ยังให้ผ้าม่านนะคะที่มีความทึบนะคะ กันแสงได้นะคะ ใครที่แบบว่าร้อนๆก็ปิดผ้าม่านได้เลย ลมเย็นเหมือนกันนะคะเนี่ยอ่ะในห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ก็ให้เครื่องปรับอากาศมาหนึ่งตัวค่ะ ตรงนี้เลย อยู่ตรงปลายเตียงนี่นะคะ อ่า นี่ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปก็คือถัดจากห้องถัดจากตรงเตียงนอน ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ข้างบนก็สามารถเก็บของได้เช่นกันนะทุกคนคือให้ของให้ที่เก็บของมาเยอะมากๆเลย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆที่สามารถเก็บของอเนกประสงค์ได้ ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็วางเครื่องซักผ้าไว้ให้นะคะ ให้ให้เครื่องซักผ้าไปด้วยนะทุกคน ที่เห็นก็คือได้หมดเลย ต่อไปเป็นห้องน้ำจ้า นี่ เป็นหินเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหินแกรนิตหรือเปล่า ถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไร แต่น้ำคิดว่าเป็นหินแกรนิตหรือว่าหินอ่อนก็ไม่ทราบนะคะ พูดหินไว้ก่อนเพราะมันเป็นหินเนาะ ต่อไปนี่นะคะเป็นกระจกบานใหญ่เลย ซึ่งในนี้โอ้มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ มีอ่างอาบน้ำพร้อมผ้าม่านกั้นนะคะ นี่ คือมีความเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าห้องน้ำที่นี่ก็คืออยู่ในห้องนอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความส่วนตัวนะคะ แบบสุดๆ ก็มีโถสุขภัณฑ์ให้นะคะ แล้วก็ช่องระบายอากาศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้อง แปดสิบสอง ตารางเมตรที่น้ำพาชมวันนี้ชอบไหมคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะข้างนอกเนาะเดี๋ยวพาทุกคนชมทัวร์อีกสักหนึ่งรอบ ไปกันเลย ค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะ แปดสิบสอง ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีโซนออฟฟิศให้ด้วย เป็นไงคะ ชอบไหมเอ่ย อยู่แถวช้างคลานนะคะ ซึ่งใกล้กับสถานบันเทิง อ่า สตรีทฟู้ดต่างๆมากมายนะคะ ใกล้ไนท์บาซ่า โรงเรียนที่ใกล้เคียงก็จะมีโรงเรียนมงฟอร์ตค่ะ แล้วก็มีโรงพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ใกล้ใกล้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ อยากจะมาอยู่ห้องนี้นะคะ อยากชมก็สามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลยค่ะ ชอบไหมเอ่ย กว้างมากๆ อยากมาอยู่เองเลยนะคะ ถ้าใครที่จะเช่านะคะ ก็ราคาดีมาก ส่วนใครที่อยากจะซื้อไว้ลงทุนนะคะ น้ำบอกเลยว่า คุ้มสุดๆ เพราะว่าที่นี่เป็นทำเลทองของนักท่องเที่ยวเลยค่ะอ่าถ้ายังไงนะคะ น้ำขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และติดตามซับใหม่ๆที่ไม่ควรพลาดนะคะ จะเป็นยังไงคลิปต่อไปนะคะ รอชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ